เด็กๆที่รับชมนะครับควรมีผู้ปกครองรับชมด้วยนะครับ
លោកឪ ងวด នេះឲ្យ ខ្ញុំ ត្រូវលុតរី ដើម បើមានប្រាក់ទិញអត់ ប្រាក់ទិញ ហើយ ឲ្យត្រូវ លុតរី ឲ្យបានត្រូវរង្វាន់ធំរស់រស់បន្តិចឲ្យបានមានលុយដើរផ្លូវបានមកជុំបងនូបងចុះខ្ញុំបាក់ទៅរួការធ្វើមិនមានណែមិនមានពេលវេលាបានមកដើរតាមលងលងចិត្តលងខួរក្បាលតាមតាមចិត្តគិតតាមក្បាលគិតមែនអញ្ចឹងហ្នឹង
เพราะอาจมีบางภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับ
เราให้
ត្រូវហើយអលេខនៅក្នុងចិត្តខ្ញុំនឹងហើយ
เราจัด
អូបាន
เมื่อผมถามว่าเลขออกอะไรท่าน
សាធុ សាធុល្អ
ชี้ที่หัวแล้วก็จับที่อกหมายถึงว่าอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของผมเลขนั้น
ខ្ញុំនឹងបាន ដើរផ្លូវ ធ្វើតាមនូដើរទៅជុំ
ผมบอกว่าถ้าท่านไม่ให้โชคลาภผม
មិន បាក់ទទួល ធ្វើការ នឹងគេយើងមានវេលាបានមកធ្វើអញ្ចឹង
ผมก็ต้องไปทำงานจะไม่มีเวลามาทำแบบนี้ให้ท่าน
អា យន្តនោះណែសេនងសបងម៉ាញ់យន្តណែរក្សាការពាររោគកូវីដ ដប់ប្រាំបួន មែន
ผมถามว่ายันนั้นที่ท่านเขียนเป็นยันรักษาไวรัสโคโรนาใช่ไหม
ពី អូ ពី ពី នោះម៉ូអូពី ពីពី ព្រះអាទិត្យ
ท่านบอกว่าใช่ ยันนั้นรับพลังจาก
មក ថែរក្សាប្រទេសថៃកម្ពុជាប្រជាជនទាំងអស់អញ្ចឹងបង
พระอาทิตย์
ให้ไปทำอะไรอยู่ซึ่ง
អូឲ្យឲ្យខ្ញុំទៅធ្វើនៅអូអូឲ្យខ្ញុំណែអឺដំណើរអានេះការតង់ទៀតអឺតង់ថៃតង់ខ្មែរតង់ពីរប្រទេសអញ្ចឹងហ្នឹង
ยันนี้ใช้รักษาป้องกันสองประเทศไม่ให้ระบาดรุนแรง
អូបាទបាទខ្ញុំយល់ត្រូវអញ្ចឹងអឺหลวงปู่ให้ผมถ่ายทอดเรื่องราวของท่าน ทั้งประเทศไทยและประเทศกัมพูชา ท่านต้องการให้ผมเป็นตัวแทนของท่านท่านเลือก ท่านเลือกชีวิตผมถึงไม่มีอะไรนะครับ เป็นศูนย์สามตัวนะฮะอันนี้ท่านเข้าใจนะฮะ
ชีวิตคนที่โดนเลือกต้องเดียวดายไปไหนอิสระ
ว่าคนที่โดนเลือกคือบีบมาทุกอย่างให้มาตรงจุดนี้
เป็นชีวิตที่ถูกกำหนดมา
นี่ตรงกับหมอดูไว้เมื่อวานนะฮะเมื่อวานไปดูไพ่มาครับ
ชีวิตผมถูกกำหนดโดยสิ่งที่มองไม่เห็น และจะหลีกหนีไปไหนไม่พ้น
นี่ท่านเลือกท่านลงนะ
เมื่อถึงเวลาจะต้องมาทำหน้าที่นี้
อ่านี่បងប្អូនណែអូនខាងកម្ពុជានេះលោកឪសួងកើតបានចូលមកក្នុងរៀងហ្នឹងអាលោកឪសួងបានជ្រើសរើសខ្ញុំឲ្យកើតเนี่ยតាមថតរូបវីដេអូក៏រឿងប្រវត្តិលោកទាំងអស់កន្លែងលោកនៅកន្លែងលោកទៅណាទៅណីបានឲ្យបងប្អូនបងខាងកម្ពុជាបងប្អូនខ្មែរให้พี่หนูกับผมไปคู่กัน
ครับ
กูគ្នាពីរនាក់នេះទៅជុំគ្នា
ครับ ต้องหาคันละหมูละมันขาเล็กนะปู่นะหาสาหาส้มปัก พาหลวงปู่เที่ยว ลงไปนู่นเขมรนู่น
ចង់ទៅភូតបែងទៅភ្នំពេញទៅព្រំគូលែនទៅសៀមរាបទៅទូទូតង់ប្រទេសខ្មែរកម្ពុជា
ទៅលងរៀងទៅសម្រៀបទៅ
ឲ្យเอาเនឹមផ្លូវ ទៅ
គួយ វត្តទៅ
หลังจากโควิดผ่านไปชายแดนเปิด
เนี่ยนะสัญญาณมือนะ
ผมจะไปสืบสานตำนานรอยหลวงปู่สวงทางฝั่งกัมพูชานำมาให้พวกท่านได้ชม
หลวงปู่พูดมาจะได้รู้ผมฟังไม่รู้เรื่องหลวงปู่พูดเลยจะได้บอกแนะนำมา
อ่า ความรู้ครับ
พี่หนูบอกว่าพูดเลยจะได้ฟังกันรู้เรื่องท่านทำมือปิดปากไม่พูด
อ๋อจุ่มอ่อนใหญ่ อ่อนใหญ่
พูดไม่ได้
อ่า
ท่านชี้มือให้สองคนนี้รวมกันเป็นหนึ่ง
นี่ฮะ อ๋อให้ใจสองดวงนี้รวมเป็นหนึ่งเดียวเอาจัดมวยนี่รวมกับจัดมวย
ครับครับ
อ่าให้จิตใจ
เรา เราพ่อเนี่ย
อ่าพี่หนูกับผมรวมจิตใจเป็นหนึ่งเดียวน้ำหนึ่งเดียวกัน
กัน
ครับ
เดินคู่กัน
อ๋อครับ
จะต้องไปเรียนวิชากระบี่คู่ด้วยหรือเปล่าผมก็ลืมถามนะฮะ
โอ้โหนี่ครับตรงตามความฝันเป๊ะ ท่านเลือกจริงนะฮะ ไม่ผมไม่ได้เข้าใจผิด นี่คือเห็นชัดๆนะ
กระเป๋ามันแฟบ
พี่หนูบอกว่าไม่มีตังค์จะเดินทางไปได้ไง
អត់មាន លុយថាមនុស្សថាអត់មានលុយទៅមិនកើតพี่หนูบอกว่าเนี่ยคือไม่มีตังค์ทำไปยังไงกระเป๋าแฟบ ความหมายให้ผมกับพี่หนูรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเดินดำเนินเรื่องของท่านฮะ โทรศัพท์ โทรศัพท์
อยู่ที่นี่อ่ะ
ชี้อยู่โทรศัพท์
เบอร์
อยู่ในโทรศัพท์อยู่ในโทรศัพท์พี่หนู
อ่าอยู่ในโทรศัพท์แล้วโอเคแล้ว
ผมรู้ความหมายแล้ว
อ่าเราก็รู้แล้ว
หลวงปู่สวงท่านรู้ท่านเห็นทุกอย่าง ผมสองคนถูกกำหนดให้ไปคู่กัน
คือให้สองคนนี้ไปคู่กัน คือโดนเลือกนะฮะผมสองคนตอนนี้คือโดนเลือก นะฮะคือ อ่าเป็นบัญชาจาก เทพเทวดาหลวงปู่สวงเทวดาเดินเล่นดินนะฮะ นี่วันนี้คือเป็นการยืนยันนะฮะ คือท่านลงมาให้ถ่ายทอดนะฮะ
ครับนี่ท่านได้เห็นนะครับผีหรือวิญญาณ สั่งงานคนนะครับโดยผ่านร่างทรง
มองยิ้มต่อไปนี้สำเร็จเฮง
ปีใหม่เป็นคนใหม่แล้วปู่เนาะ
โจทนำทำไมนี้จุกใจเนาะ ปีนี้นึงจุกใจมันลุยดาวเพลาเนาะเราเอาเธอบ้านตามเราเอานำเราเอาเดอลิน ตัวตัวตองปฏิ ไทยปฏิกัมพูเชีย
โรคตัวเราเอาที่
หลังปีใหม่นี้สองคนจะต้องดวงเฮงใช่ไหมหลวงปู่ จะได้มีเงินเดินทางทำงานให้หลวงปู่ หลวงปู่สวงจ้องมองศิษย์รักเบอร์หนึ่งในยุคที่สอง
ลานะ
ยุคต่อไปเป็นยุคที่สาม
ดีวายโบเรา
มองจ้องมองพี่หนูนะฮะ
ของหลวงปู่สวงที่กำลังจะเริ่มต้น
อ่า
ที่เจ้าที่
อะไรมันขาดกัน
ต่อจาก
เจ้า
อ่า
นี้ไป
พลาด
อาจารย์สาโรธกล่าวว่าเช่นนั้นนะครับ
มันมันมีตำหนิอะไรยังไง นะ
ครับนี่ในยุคปี สองพัน
จ้องมองนะจ้องมองพี่หนูนะ
ท่านได้เห็นนะครับวิญญาณสั่งงานคนนะครับ ไม่ใช่สั่งแค่สองคนสั่งทั้งทีม
อันนี้ชั่วโมงครึ่งแล้วครับชั่วโมงครึ่งผ่านไปแล้ว
หลายๆคลิปที่ท่านเห็นทำอะไรบ้าๆบอๆนั้นกำกับโดยหลวงปู่สวงทั้งสิ้นครับ
น่าจะเกือบสองมั้ง
สั่งงานทั้งทางตรงและทางอ้อม หลวงปู่สวงนั่งจ้องมองพี่หนูมาคงจะจ้องมองพี่หนูดูว่า เอ๊ยาอายุวัฒนะที่ให้พี่หนูกินไปเนี่ยดูไม่แก่แม้จะอายุหกสิบเจ็ด
จ้องมองด้วยความรักความเอ็นดูนะ
ปีแล้ว คือร่างทรงนี้ทางเมียไม่อยากให้มานะครับกลัวหลวงปู่สวงเข้าสิงและเข้าสิงนาน
แต่ร่างทรงกลับบ้านนี่
อยากมาเพราะต้องนี้
กลับถึงบ้านเสื้อผ้าก็มอมแมมหมด
เออเนี่ย เนี่ย เนี่ย งานนี้หลบเมียมา
หลวงปู่ท่านจะชอบสิงร่างนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับ ดูนะครับที่
งานนี้พี่นะ
หลวงปู่ท่านเขียนที่ฝ่ามือของพี่หนู
พาหลวงปู่เที่ยว
นี่ยัน
เข้าสิงแต่ละทีนานมากครับ ลูกเมียที่ติดมาด้วยนี่อดข้าวอดน้ำกันมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะบวชให้หลวงปู่เลย แปดองค์เก้าองค์สิบองค์
ครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป